รายการพุทธแบบเซนวันนี้คือวันที่หกกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ผมอาจารย์คัมภีร์ปรีชาญาณ พบกับท่านผู้ฟังเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็ยังคงเป็นหัวข้อพุทธภาวะดำรงอยู่กับทุกสรรพชีวิต ซึ่งได้พูดมาแล้ว ถึง สี่ตอนนะครับวันนี้จะพูดตอนโทษครับพูดมาแล้วสามตอนวันนี้จะพูดถึงตอนที่สี่นะครับ ตอนที่สี่ก็เท้าความตอนที่สามเล็กน้อยนะครับว่า ในคืนวันตรัสรู้นั้นสารถะที่พระพุทธเจ้าทรงประทักษ์แจ้ง ก็คือความไร้สภาวะและไร้ลักษณะของสรรพสิ่ง และพระองค์ก็ เหตุประจักษ์แจ้งต่อ ความคิดปรุงแต่งสร้างสภาวะและสร้างสรรพสิ่งให้มีให้เป็นขึ้นมา ความคิดปรุงแต่งนี้นี้เองที่พระองค์เปรียบเปรย เปรียบเทียบว่าเป็นนายช่างผู้สร้างบ้าน คือนึกคิดที่ปรุงแต่งว่าสรรพสิ่งมีลักษณะสภาวะเช่นนั้นเช่นนี้ ไม่เป็นเช่นนั้นเช่นนี้ หมายความว่าเพราะความคิดปรุงแต่งของมนุษย์ จึงทำให้ความหมายหรือสมมุติต่างๆเกิดขึ้นบนโลกนี้ มากมายสุดขนานับ กล่าวกันว่าเมื่อดวงดาว สุดท้าย สูญหายไปพระองค์ทรงอุทานธรรมอีกครั้งว่าเมื่อเรามองเห็นท้องฟ้าว่างเปล่า และเมื่อเรามองเข้าไปภายในสิ่งที่เรียกว่าร่างกายและจิตใจ ก็ประจักษ์แจ้งว่าตัวตนของเราก็ว่างเปล่าจากสภาวะ และลักษณะไปด้วยหมายถึงร่างกายและจิตใจว่าที่เรียกว่าตัวตนนั่นแหละว่างจากลักษณะและสภาวะ เฉพาะอย่างยิ่ง ไม่มีลักษณะและสภาวะใดที่จะยึดถือว่าเป็นตัวตน สรรพสิ่งล้วนไร้สภาวะและไร้ลักษณะแห่งตัวตนหรือ ร่างกายและจิตใจก็ไร้สภาวะลักษณะแห่งร่างกายและจิตใจ หรือสรรพสิ่งล้วนแต่ไร้รูปลักษณะใดๆ ดังนั้น ไม่มีมวลมนุษย์และสรรพสัตว์ใดๆที่เรียกว่าอนัตตาในธรรมชาติที่สมมุติเรียกว่ารูปนามกายและจิต นั่นเป็นเพราะสรรพสิ่งล้วนว่างเปล่าที่เรียกว่าสุญญตาจากลักษณะและสภาวะทั้งสิ้น ตามพุทธประวัติของชาวพุทธมหายานระบุว่า พระพุทธเจ้าทรงพระสวนกับความไม่มีหรือไม่เป็นสาระของสรรพสิ่ง และปรากฏการณ์ทั้งหลายเฉพาะอย่างยิ่งพระองค์ทรงประจักษ์แจ้งอีกว่า ไม่มีความแตกต่างระหว่างเวไนยสัตว์กับพระพุทธเจ้าทั้งหลายดังคำอุทานธรรมของพระองค์ดังต่อไปนี้ มหัศจรรย์จริงหนอมหัศจรรย์ยิ่งนักสรรพชีวิต ของเวไนยสัตว์โดยเฉพาะมนุษย์ทุกผู้คน ต่างเพียบพร้อมด้วยเม็ดพันธุ์แห่งปรีชาญาณ แห่งการตรัสรู้เหมือนกันทุกชีวิตล้วนมีธาตุรู้ ที่สามารถตรัสรู้หรือหยั่งรู้ต่อสภาวธรรมแห่งธรรมชาติเดิมแท้ของกายและจิต และสามารถหยั่งรู้ต่อสภาวธรรมแห่งธรรมชาติเดิมแท้ของสรรพสิ่ง ตลอดถึงสามารถหยั่งรู้ ต่อสภาวธรรมแห่งธรรมชาติเดิมแท้ของสรรพสิ่งและปรากฏการณ์ทั้งหลาย ว่าเป็นเพียงสมมุติบัญญัติคือสมมุติว่าเป็นสภาวธรรมแห่งธรรมชาติเดิมแท้ ของสรรพสิ่งและ ปรากฏการณ์ทั้งหลายดังนั้น สรรพสิ่งและปรากฏการณ์ทั้งหลายบนโลกล้วนแต่เป็นมายา มายาหมายถึงมันกลับกรอกหลอกลวงนะครับเป็นเรื่องไม่จริง ที่เรียกว่ามายาเพราะว่ามัน มันไร้แก่นสารไร้สาระ เป็นเรื่องหลอกลวงเป็นเรื่องกลับกรอกหลอกหลอนเรียกว่ามายา หมายถึงสิ่งที่เราเห็นด้วยตาสัมผัสด้วยกายนะครับคิดด้วยความคิดปรุงแต่ง พูดด้วยวจีวาจา ล้วนแต่เป็นภาษา เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้แท้จริงแล้วไม่ได้เป็นอย่างอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับที่เรียกว่าสัพเพธัมมาอนัตตา เมื่อสรรพสิ่งและปรากฏการณ์ว่างจากลักษณะสภาวะใดๆดังนั้นตถาคต จึงกล่าวว่า สรรพสิ่งและปรากฏการณ์ทั้งหลายที่มนุษย์สัมผัสทางอายตนะล้วนเป็นอนัตตาหรือเป็นสุญญตาหรือ คือคือเปรียบประดุจดังความว่างนั่นก็หมายความว่าสรรพสิ่งและปรากฏการณ์ทั้งหลาย บนโลกเป็นศูนย์ ศูนย์สคสราสระอูนอนหนูยอยักษ์การันนะครับศูนย์ หรือว่าศูนย์สิ้นสอเสือสระอูยอหญิงก็ได้นะครับเป็นภาษาบาลีภาษาสันสกฤต อีกทั้งสรรพสิ่งบนโลกไม่ได้เป็น อะไรจริงตามสมมุติของชาวโลกนี่คือการตรัสรู้อนุตตรสัมโพธิญาณของพระพุทธเจ้า พร้อมกับความคิด อันบริสุทธิ์ของพระองค์ผุดพรายขึ้นมาอย่างฉับพลันว่า ในชั่วชีวขณะที่ปลอดจากความปรารถนาใดๆเราตถาคตได้บรรลุอนุตตรสัมโพธิญาณสัมโพสัมมาสัมโพธิญาณ โดยการตระหนักรู้ถึงสภาวะสรรพสิ่งว่าไร้สภาวะสัพใดๆและบัดนี้เราตถาคตคือผู้หลุดพ้น ไปจากสมมุติบัญญัติที่เรียกว่าวิมุตติ รวมทั้งเห็นจิตสังขารหรือความคิดปรุงแต่งอย่างกระจ่างแจ้งว่าสรรพสิ่งบนโลกเกิดจากความคิดปรุงแต่งทั้งสิ้นดังนั้น ทุกสิ่งที่จิตคิดปรุงแต่งจึงล้วนแต่เป็นมายา ด้วยเหตุนี้ พระพุทธองค์จึงอุทานธรรมย้ำแล้วย้ำอีกว่าไม่มีอะไรที่พระองค์ต้องแสวงหาและไม่มีอะไรที่พระองค์ต้องกระทำอีกต่อไป หมายถึงไม่มีสิ่งใดที่พระองค์ต้องปฏิบัติหรือไม่ต้องปฏิบัติตนใดๆก็ไม่ใช่ หรือต้องการ กระทำสิ่งใดก่อเพื่อก่อให้เกิดมรรคผลใดๆก็ไม่ใช่ หมายความว่าไม่ใช่ทั้งการปฏิบัติธรรมและไม่ใช่การไม่ปฏิบัติธรรม และการปฏิบัติธรรมไม่ก่อให้เกิดมรรคผลก็ไม่ใช่หรือก่อให้เกิดมรรคผลก็มิใช่ จากหลักฐาน การตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าตามที่ชาวพุทธนิกายเถรวาทระบุไว้ว่าในคืนแห่งการตรัสรู้คือวันเพ็ญเดือนหก ที่เรียกว่าวันวิสาขาปูรณมี พระพุทธเจ้าทรงเปล่งอุทานธรรมดังต่อไปนี้ อเนกชาสังสังสารังสันทาวิสังอนิพิสัง คหกาลังคเวสันโตทุกขาทุกขาชาติปุณณะปุณณังคหกาละ ทิโถสิ ปุณณะเคหังนะกาสิ กาหาสิ สัพพาเตผาสุกาภวคตา คหะ กูตังวิสังคตตังวิสังคตตังจิตตังตัณหานังขยมคา นี่ นี่คือคำอุทานในวันตรัสรู้นะครับแปลเป็นไทยได้ดังนี้ เมื่อเราไม่พบญาณ หรือเมื่อจิตของเรายังไม่ยังรู้หรือตรัสรู้จิตของเราก็เล่นหรือท่องเที่ยวไปในสังสารวัฏเป็นอเนกชาติหรือหลายภพชาติ คือความคิดปรุงแต่งเกิดขึ้นและดับไปอย่างต่อเนื่องไม่ขาดสายซึ่งความคิดปรุงแต่งนี้เองที่เป็นผู้สร้าง ตัณหาให้เกิดขึ้นและตัณหาที่จิตสร้างขึ้นนั้น เปรียบประดุจดังนายช่างผู้ปลูกเรือน เปรียบเสมือนผู้สร้างสภาวะและลักษณะแห่งสรรพสิ่ง ขึ้นมากมายสุดขนานับ เมื่อเป็นเช่นนี้จิตของเราก็ย่ำอยู่บนความทุกข์ล่ำไป นี่แน่นายช่างผู้ปลูกเรือน หมายถึงความคิดปรุงแต่งนะครับเรารู้จักเจ้าแล้วเจ้านายช่าง เจ้านายช่างจะกระทำเรือนให้เราต่อไปอีกไม่ได้ ไม่ได้อีกต่อไปโครงเรือนทั้งหมดของเจ้า หมายถึงของนายช่างเนี่ยที่นายช่างสร้างเนี่ยเราหักเสียแล้วยอดเรือนที่นายช่างสร้างเราก็รื้อทิ้งแล้ว จิตของเราถึงแล้วซึ่งสภาวะและลักษณะ ที่อะไรๆปรุงแต่ง ถึงแล้วสภาวะลักษณะที่ไร้สภาวะลักษณะ ที่อะไรปรุงแต่งจิตให้คิดนึก ปรุงแต่ง ไม่ได้อีกต่อไปบัดนี้เราได้ไปมาถึงการบรรลุธรรมแล้วจิตของเราประจักษ์แจ้งต่อความสิ้นไปแห่งตัณหาคือจิตถึงสภาวะแห่งนิพพานแล้ว นี่คืออุทานธรรมนะครับ ที่ พระพุทธเจ้าได้อุทานธรรมในวันวิสาขบูชาหรือวันตรัสรู้ใต้ต้นศรีมหาโพธิ์ นะครับ ขออธิบายเพิ่มเติม อุทานธรรมของพระพุทธเจ้าข้างที่กล่าวมานี้นะครับว่า พระองค์ทรงตรัสรู้ว่าก่อนที่พระองค์จะทรงตรัสรู้นั้นสภาวธรรมแห่งธรรมชาติเดิมแท้ของจิตของพระองค์นั้นยังไม่พบความจริงแท้หมายถึงเมื่อจิตของพระองค์ยังไม่พบญาณคือยังไม่ทรงตรัสรู้นั่นเอง เมื่อเป็นเช่นนี้ จิตของพระพุทธองค์ก็ท่องเที่ยวไปในสังสารวัฏ หรือในสังสารหรือในวัฏฏะสงสาร คือการที่จิตคิดนึกปรุงแต่งไปตามสภาวะธรรมที่ชาวโลกสมมุติให้ค่าให้ความหมายต่อสรรพสิ่ง ที่สำคัญยิ่งก็คือจิตคิดนึกปรุงแต่งวนเวียนอยู่กับ สังสารวัฏแห่งการเกิดแก่เจ็บตายตลอดถึงคิดวนเวียนอยู่กับเรื่องกิเลสกรรมและวิบากกรรมหรือผลของกรรมหมายถึงจิตของพระองค์ทรงหลงคิดปรุงแต่งต่อสภาวะธรรมชาติของสรรพสิ่งในจักรวาลอย่างไม่จบสิ้นนั่นเอง ก็หมายความว่านั่นก็หมายความว่าจิตของเวไนยสัตว์คิดปรุงแต่งหลายครั้งหลายหนจนนับไม่ถ้วนหรือคิดในแต่ละวัน หรือคิดอเนกอนันต์นับไม่ถ้วน สมมุติเรียกว่าอเนกชาติชาติทั้งหลายทั้งปวงล้วนแต่ก่อให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าจิตเศร้าหมองหรือจิตมัวหมอง นั่นเป็นเพราะทุกครั้งที่จิตคิดปรุงแต่งล้วนแต่ประกอบด้วยตัณหาหรือความมุ่งหวังความอยากมีอยากเป็นไม่อยากมีไม่อยากเป็น ส่วนคำว่านายช่างผู้ปลูกเรือน คือคำเปรียบเทียบว่าการที่จิตพระองค์คิดปรุงแต่งหรือจิตแสวงหาเสมือนนายช่างผู้สร้างสิ่งต่างๆด้วยความอยาก หรือด้วยความหลงผิด ที่เรียกว่าอวิชชาแต่เมื่อพระองค์พบหรือรู้จักนายช่างหมายถึงพระองค์พบความจริงว่าเพราะนายช่างหรือความคิดปรุงแต่งนี้เอง จึงสร้างทั้งสุขและทุกข์ขึ้นมาและเพราะความคิดปรุงแต่งนี้เองจึงบดบังสภาวธรรมแห่งธรรมชาติเดิมแท้ หรือจิตเดิมแท้จนกระทั่งทำให้ไม่รู้ว่า ความคิดนึกปรุงแต่งคือที่มาแห่งความทุกข์และ มีความ มีความเป็นทั้งปวง เพราะมีเพราะความมีความเป็นทั้งปวงบัดนี้ พระองค์รู้จักในช่างหรือรู้แจ้ง ชัดแล้วว่าทุกสรรพสิ่งล้วนเกิดจากในช่าง หรือความคิดปรุงแต่งดังนั้น ทุกสิ่งที่มีคุณค่าหรือไม่มีคุณค่าทั้งมีประโยชน์และไร้ประโยชน์หรือสิ่งต่างๆมากมายสุขนานับล้วนเกิดจากความคิดปรุงแต่งทั้งสิ้น เมื่อพระองค์รู้จักนายช่างแล้ว นายช่างก็ไม่อาจสร้างบ้านเรือนหมายถึงจิตที่คิดปรุงแต่งไม่อาจปรุงแต่งต่อสรรพสิ่ง ว่าเป็นเช่นนั้นหรือไม่เป็นเช่นนั้นได้อีกต่อไปหมายถึงจิตก็ไม่คิดปรุงแต่งหรือไม่ให้ค่าให้ความหมายต่อสรรพสิ่งบนโลกอีกต่อไป ส่งผลให้จิตของพระองค์หันพ้นไปจากสิ่งร้อยลัดทั้งปวงและพ้นไปจากตัณหาความทะยานอยากตลอดถึงพ้นไปจาก ทุกข์ทั้งปวงอีกด้วย ขอย้ำว่าสภาวธรรมที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้คืนในคืนวันเพ็ญเดือนหก หรือหรือวันวิสาขปูรณมีนั้นพระองค์ยังรู้เกี่ยวกับสภาวธรรมหรือธรรมชาติของกายและจิต และปรากฏการณ์บนโลก คือสิ่ง ว่าคือสิ่งที่ เกิดจากการอุปโลกหรือสมมุติบัญญัติทั้งสิ้น เช่นสมมุติเป็นสัตว์สมมุติว่า เป็นบุคคล หรือสมมุติว่าไม่ใช่สัตว์ สมมุติว่าเป็นมนุษย์หรือสมมุติว่าไม่เป็นมนุษย์ สมมุติว่ามีตัวตนหรือ สมมุติว่าไม่มีตัวตนหรือสมมุติว่าเป็นบุคคลหรือสมมุติว่าไม่มีไม่เป็นบุคคล สมมุติว่ามีชีวิตหรือไม่มีชีวิตสมมุติว่าเป็นผู้มีอวิชชาความไม่รู้และสมมุติว่าเป็นผู้มีความรู้แล้วแจ้งแล้วเป็นต้น ดังนั้นจิตของผู้ใดมีอวิชชาคือความหลงหรือไม่รู้หรือจิตมีความมืดบอดทางปัญญาตามสมมุติก็ย่อม ไม่เข้าใจต่อสภาวธรรมหรือธรรมชาติของสรรพสิ่งและปรากฏการณ์บนโลก ว่าล้วนแต่ถูกสมมุติบัญญัติ หรือจิตคิดปรุงแต่งด้วยการสมมุติให้มีให้เป็นเช่นนั้นเช่นนี้หรือไม่เป็นเช่นนั้นเช่นนี้ทั้งสิ้น สรุปว่าจิตที่มืดบอดทางปัญญาย่อมนำสู่ความคิดที่ว่าร่างกายและจิตใจคือตัวตนที่แท้ และมีตัวตนจริงหรือมีตัวตน หรือตัวตนไม่จริง สามารถกระทำหรือปฏิบัติหรือไม่กระทำหรือไม่ปฏิบัติให้กษัตริย์มีความฝันหรือไม่มีความ หรือความไม่มีไม่เป็นเช่นนั้นเช่นนี้และตัวตนนี้เองทำให้เราบังเกิดผลสำเร็จหรือผลมรรคผล อย่างนั้นอย่างนี้ เหนืออื่นใดเพราะความคิดปรุงแต่งนี้เองจึงทำให้มนุษย์สร้างความสุขหรือทุกข์ขึ้นมาแท้จริงแล้วไม่ได้มีสุขหรือมีทุกข์เป็นแต่เพียงภาษาหรือคำพูดในการบอกกล่าวระหว่างมนุษย์และ บอกกล่าวว่าตัวตน ต้องประสบกับทุกข์หรือตนมีความโศกเศร้าอาดูรหรือบอกกล่าวว่าตนประสบกับ ความ สุขสบายยิ่ง ตลอดถึง หรือบอกกล่าวว่าตนประเกิดเกิดความปิติว่าตนพบกับความสุข อย่างยิ่งเป็นต้น นอกจากตลอดถึงการบอกกล่าวถึงสรรพสิ่งหรือปรากฏการณ์ที่ว่าเป็นเช่นนั้นเช่นนี้ไม่ว่ามีไม่ว่าเป็นเช่นนั้นเช่นนี้เป็นความจริงหรือไม่จริง ซึ่งเขาซึ่งซึ่งสภาวะธรรมแห่งจิตคิดปรุงแต่งเช่นนี้ ชาวพุทธเถรวาทกล่าวว่าเหมือนตกอยู่ภายใต้สิ่งที่เรียกว่าวัฏฏะสงสาร หากอธิบายตามหลักคำสอนของชาวพุทธเถรวาทก็อาจจะอธิบายตามกฎแห่งสิ่งที่เป็น อยู่มีอยู่ ที่เรียกว่าสมมุติบัญญัติขึ้น เรียกว่า ปฏิปฏิจจสมุปบาทหรืออิทัปปัจจยตา ปฏิจจสมุปบาทก็คือสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีสิ่งนี้เกิดขึ้นสิ่งนี้ก็เกิดขึ้น แค่นี้ ครับ หรือหลักอนัตตาซึ่งเป็นหลักธรรมที่อธิบายสภาวธรรมแห่งธรรมชาติเดิมแท้ ว่าเพราะมนุษย์คิดปรุงแต่ง เป็นสิ่งที่คู่หรือทวินิยมหรือเพราะมนุษย์ แบ่งเป็นผู้ หากอธิบายหลักคำสอนของ ชาวพุทธเถรวาทก็อาจจะอธิบายตามกฎแห่งสิ่งที่สมมุติเรียกว่าอิทัปปัจจยตาและสมุปบาทอิปฏิจจสมุปบาท ซึ่งเป็นหลักธรรมที่อธิบายถึงสภาวธรรมแห่งธรรมชาติของแท้ของจิตว่าเพราะมนุษย์คิดปรุงแต่งเป็นสิ่งคู่หรือทวินิยมหรือเพราะปุถุชนแต่งปรุงแต่งเป็นสิ่งคู่นี้เองจิตของพวกเขาจึงบังเกิดความหลงผิด นั่นก็คือหลงคิดปรุงแต่งว่าจิตของตนประกอบด้วยตัณหา อย่าความอยาก ส่งผลให้เขาหลงคิดถึงความสุขความทุกข์หรือบังเกิดความมีความเป็นเช่นนั้นเช่นนี้อย่างไม่รู้จักจบสิ้นและสุขนานับ สรุปว่าจิตของผู้ใดยังเกิดความลุกโพลงโพล่งสว่างไสวก็จะเข้าใจต่อ ถ่องแท้ต่อสภาวธรรมแห่งธรรมชาติเดิมแท้ของกายและจิตว่าปราศจากธรรมชาติของกายและจิตหรือธรรมชาติเดิมแท้ของกายและจิตนั้นไร้สภาวะและไร้ลักษณะใดๆนั่นก็คือว่างจากลักษณะและสภาวะใดๆผู้ที่เห็นเช่นนี้ก็จะพบกับหนทางอันประเสริฐ หรือจะพบกับอริยมรรค ในการดับทุกข์โดยไม่ต้องปฏิบัติตนด้วยมรรควิธีใดหรือไม่ต้องกระทำหรือกระทำเพื่อให้บรรลุมรรคผลหรือไม่ต้องเข้าถึงสภาวะธรรมใดๆและไม่ต้อง เข้าใจต่อไปต่อสิ่งใดอีกต่อไป นั่นก็หมายความว่าการตื่นรู้หรือการตรัสรู้หรือการหยั่งรู้ด้วยปัญญาของตนก็คือการประจักษ์แจ้งต่อจิตเดิมแท้ของตนว่ามีพุทธภาวะหรือมีจิตพุทธะตามธรรมชาติอยู่แล้วอีกทั้งพึงเข้าใจว่าสรรพสิ่งและปรากฏการณ์บนโลก ล้วนว่างเปล่าจากสภาวะและลักษณะใดๆทั้งสิ้นนะครับเอาละครับจบ ตอนที่ว่าด้วย นะครับพุทธภาวะดำรงอยู่กับทุกสรรพสิ่งนะครับ ก็ วันต่อไปวันพรุ่งนี้ก็จะขึ้นหัวข้อใหม่นะครับ วันนี้ก็ ถือว่าจบ ตอนที่สี่ ตอนที่สี่นะครับเรื่อง พุทธภาวะดำรงอยู่ทุกสรรพสิ่งตอนที่สี่หรือตอนจบนะครับ เอาละครับเช่นเดิมครับท่านผู้ฟังที่จะ สอบถามปัญหาข้อ สงสัย จากที่ผมได้ อ่านได้ฟังแล้ว หรือจะเพิ่มจะจะมีอะไรที่จะมาแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันก็ไม่ขัดข้องนะครับโปรดติดต่อผมที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สอง หก ศูนย์ หก แปด เก้า นะครับและ ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง สาม สาม สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง เก้า สาม เก้า เจ็ด สี่ หก หก นะครับ เก้า สาม เก้า เจ็ด สี่ หก หก นะครับ เอาละครับวันนี้ก็ขอยุติเพียงแค่นี้นะครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ